ใจก็คงพามาไม่ไหวเหมือนกัน
เหลือแมวจรแมวเจ็บนะครับร่วมสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดูแลแมวจรแมวเจ็บนะครับก็ขอเรียนเชิญกันได้นะครับโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจรนะครับเป็นโครงการดีๆโครงการหนึ่งนะครับที่มีไว้เพื่อช่วยเหลือบรรดา
กิจกรรมหาบ้านให้แมวที่จัดขึ้นเดือนละสองครั้งนี้ยังต้องการอาสาสมัครที่มีใจรักมาช่วยอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นคนช่วยขายของ ช่วยถือกล่องรับบริจาค หรือแม้แต่จะคอยช่วยพักให้กับน้องแมวเหล่านี้ ไม่เพียงแต่การรับแมวไปเลี้ยงเท่านั้นในการมาจตุจักรแต่ละครั้งของทางกลุ่ม ก็มีช่องทางอื่นๆให้กับผู้ที่ประสงค์จะให้ความช่วยเหลือแก่แมวจร แต่ไม่สะดวกที่จะรับไปเลี้ยง เช่นการบริจาคเงินสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่ม หรือการช่วยซื้อสินค้าต่างๆที่นำมาวางขาย โดยสินค้าบางอย่างก็เป็นของที่ได้รับบริจาคมา หรือไม่ก็เป็นงานฝีมือจากคนรักแมวที่เป็นสมาชิกของกลุ่มเอง
ก็คือเริ่มต้นจากตอนงานที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยนะคะ ก็ถักมานิดหน่อยแต่แบบมีคนสนใจไง ก็เลยโอเคถักไปเรื่อยๆเคยคิดจะเลิกจะเลิกถักแต่ก็เห็นแบบมีคนมาอุดหนุนเรื่อยๆเหมือนก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆที่พอช่วยแมวได้ก็ อย่างน้อยคนรักแมว อุดหนุนมีส่วนร่วมอะค่ะมีส่วนร่วมในการช่วยแมวแล้วก็น้องแมวได้ไป
เออ
ได้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแมวที่บ้านก็ได้เล่นได้มีความสุขส่วนไอ้แมวที่เจ็บป่วยไม่สบายก็ได้สตางค์ไปหาหมอ
ได้เล่นด้วย ก็ได้ใช่
เออมีคนช่วยเป็ดทำหลายคนไหมคะเนี่ย
ก็คือถ้าเป็นก็มีอะค่ะน้องบางคนที่เขา สนใจเขาก็มาถักบ้างหรือว่านั่นเขาก็จะรวบรวมมาเป็นเป็นบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากได้ความรักความอบอุ่นนะครับ ขอความเมตตาจากทุกท่านด้วยนะครับคุณความนะครับผมบอกนะครับ
ของต่างๆพวกนี้ที่เราเอามาขายคือหารายได้เสริม
ใช่ค่ะก็
เอาไปใช้
ใช่สำหรับเข้าในบัญชีโครงการเพื่อที่ว่าจะเอาไปรักษาพวกเนี่ยค่ะแมวเจ็บแมวป่วยแมวที่มีปัญหาอะไรต่างๆมาจะเป็นลักษณะนี้รวมทั้งถึงเป็นค่าอาหารของแมววัดแมวจรต่างๆด้วย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อย่างวันเสาร์เรามาในเรื่องของการหาบ้านให้แมววันอาทิตย์เราทำอะไรครับ
วันอาทิตย์ก็ส่วนใหญ่เอ่อ
ออกหน่วยหรือเปล่าฮะ
อืมมันมันมีมันมีบางบางครั้งอะค่ะที่อย่างอย่างพวกเนี้ยจะมีแถววัดแถวฝั่งธนเขาจะมีฉีดวัคซีนกัน
อืม
อ่ะก็จะมีไปช่วยกันจับแมวฉีดวัคซีนจะเป็นลักษณะนี้
อืม แต่ไม่ทำหมัน
อ่าทำหมันนี่ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ได้ของเราจะไม่ได้เป็นการลักษณะออกหน่วยแต่ก็คือใครอยู่แถวไหน อ่า ได้คิวทำหมันวันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็จับแมวเอาไปส่งทำหมัน จะเป็นลักษณะ
ก็คือติดต่อดีลกับกทม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของของกทมแต่ว่า คือเราจะมีคนกลางอยู่คนหนึ่งที่ว่าเขาจะ ติดต่อขอคิวของกทมไว้ให้แล้วแต่ละคนเนี่ย พอเจอแมวที่ต้องการทำหมันเนี่ยก็จะโทรไปหาพี่คนนี้ว่านี่นะอพอจะได้คิวไหมกี่ตัวกี่ตัวถ้าพี่เขาบอกว่าได้เราก็จับแมวเอาไปส่งพี่เขาพี่เขาก็จะจัดการเอาไปทำหมันให้ที่กทม
อืม อืม
แล้วเขาก็จะเอากลับมาดูแล
อืม
จนกว่าจะตัดไหมอะไรเสร็จสรรพเราก็จะไปรับกลับมาทิ้งที่เดิม
อืม
สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ